เที่ยวบางแสน One Day Trip ฉบับวันเดียว กินเที่ยวถ่ายรูปแบบปังๆ มาถึงจุดที่หนึ่งเรามาแวะไหว้พระที่วัดธรรมนิมิตรบรรยากาศวัดเงียบสงบร่มรื่น พอขับรถขึ้นไปด้านบน จะมีวัดจีนและมีจุดชมวิวด้วยนะคะ ใครที่แวะมาเที่ยวบางแสนพัทยา แนะนำให้มาไหว้พระที่นี่เสริมสิริมงคลกันได้นะคะ มาถึงจุดที่ สอง ไปแวะทานอาหารกลางวันกันที่อุ้มเย็นตาโฟ ที่นี่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ และก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ใส่เครื่องกันมาให้แบบจุกๆ เย็นตาโฟที่นี่มีเมนูเอกลักษณ์ใส่เครื่องไม่เหมือนที่ไหน นั่นก็คือเมนูเย็นตาโฟทะเลโตเพราะเขาจะใส่มาให้ทั้งหมึกไข่กุ้งทอดแบบตัวโตๆใครชอบทานเย็นตาโฟบอกเลยว่าไม่ควรพลาด ไปต่อกันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสน มาครั้งนี้เราจะไปดูโซนใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดกันค่ะ โซนใหม่เขามีอุโมงค์น้ำให้เราได้รับชมสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นฉลามปลากระเบน มาถ่ายรูปมุมนี้ได้รูปเก๋ๆกลับไปแน่นอน เรียกได้ว่าจุดนี้เป็นจุดไฮไลท์ใหม่ของที่นี่เลย ก็ไม่ลืมจุดไฮไลท์โซนเดิมตู้แมงกะพรุนสีสันสดใสที่เรียกได้ว่าถ้ามาแล้วไม่ถ่ายรูปกลับไปเหมือนมาไม่ถึง ต่อไปเราจะไปถ่ายรูปเล่นกันที่หาดวอนภากันค่ะ มาบางแสนก็ต้องแวะทะเลอยู่แล้ว หามุมถ่ายรูปสวยๆ ปังๆ ลงโซเชียลกัน ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เดินเล่นถ่ายรูปหาดวอนเสร็จ เราจะไปแวะหาน้ำอร่อยๆกันที่โนมิสุเกะคาเฟ่ริมหาดวอนภาบางแสน เราสั่งน้ำและขนมมาลองทานกันนะคะ ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องมัทฉะเกรดพรีเมียมจากเมืองอุจิประเทศญี่ปุ่น ขนมทายากิ ทาโกยากิ และเกี๊ยวซ่าโฮมเมดที่ทางร้านทำสดใหม่ทุกวันด้วยนะ ช่วงห้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มจะมีขายราเมงเพิ่มมาด้วยนะ ที่สำคัญเขาตกแต่งร้านสไตล์ญี่ปุ่น มีมุมถ่ายรูปให้เราได้ถ่ายรูปอีกด้วย ใครแวะมาหาดวอนภาแนะนำให้มาร้านนี้ด้วยเลยค่ะ ที่สุดท้ายที่ไฮไลท์ที่เราอยากจะให้ลองกันเลย นั่นก็คือท่าช้างบางแสน คาเฟ่กึ่งบาร์เปิดใหม่บางแสนที่ต้องมาแวะเช็คอิน มาชมวิวสวยยามเย็นริมทะเลกันที่ท่าช้างบางแสนพร้อมบรรยากาศยามเย็นแสงอาทิตย์ตกสวยๆพร้อมกับมาทานอาหารเหนือม่วนๆรสชาติลำๆที่มาพร้อมกับแสง สี เสียงที่สวยงามที่ทางร้านจัดไว้ให้มีดีเจเปิดเพลงมันๆบอกได้เลยว่าฟินกับบรรยากาศแน่นอน